ตอนนี้อยู่ที่ K-Bike168 นะฮะ มาเจอจักรยานนี่ ผมว่า ไม่ว่าจะคุณหนูหนูหรือคุณแม่บ้านเนี่ย เห็นแล้วต้องกรี๊ด เป็นกึ่งรถแม่บ้านนะ นะฮะ ของอะไรวะเนี่ย I love I love รถยนต์เหรอ I love ล้อแม็กเขาสวยมากเลยนะ I love you นี่นะฮะ เนี่ย อะไรเนี่ย มิยาตะ ว้าว ของญี่ปุ่นนะฮะจักรยานมิยาตะ ไม่ใช่ <laughs> ดารา AV มิยาบิอะไรเงี้ยไม่ใช่นะ อันนี้มิยาตะนะ นี่นะฮะ เป็นยี่ห้อจักรยานนะมิยาตะ นี่นะฮะ ถ้ามิยาบินั้นนะ น้องดารา MV นะฮะ AV สวยๆนะ น่ารัก อันนี้นะฮะ สวยเนาะ โอ้โห นี่ แล้วดูจุดพับเขาดิ มีตรงนี้ล็อกด้วยอ่ะเนี่ย นี่มีสลักอยู่ตรงนี้ นี่นะฮะ อันนี้เป็น safety นะสำหรับ เอาออกเนี่ย สำหรับปลดออกนะฮะ เนี่ยง้างออกมาเนี่ย จุดพับเขาตรงนี้คือ safety ไม่ให้มันเกี่ยวออกมา ไม่ให้ขาเราเกี่ยวมานะฮะ จุดพับ โอ้โห สวยนี่ ดูดิ นี่นะฮะ ใส่เข้าไป นะ โอ้โห ตัวพับ ก็เจ๋งมาก แล้วผมก็พับออกไม่เป็น นี่ น่าจะเป็นตัวนี้นะ งัด นี่ดึงออกมา ใช้มือเดียวนะฮะ ตัวมันพับอย่างนี้ ดูครั้งที่พับแล้วกัน นะ นี่นะฮะ นี่นะ โอ้โห นี่นะฮะ สวยงามจริงๆ โอ้โห นี่นะฮะ มิยาตะนะ แต่ว่าถ้าใครเห็นนะ อันนี้คือผมให้ดูตัวอย่างเฉยๆนะ บางทีใครที่ดูคลิปนี้ผมลงคลิปเนี่ยอาจจะไม่อยู่แล้วนะจักรยานคันนี้นะ แต่จริงๆที่นี่มีจักรยานสวยๆมาให้เลือกเยอะนะ แต่ว่า ถ้าบางทีเจอคลิปนี้อาจจะไม่อยู่ต้องขออภัยนะขออภัยจริงๆ เนาะเพราะว่าจักรยานที่นี่เดี๋ยวเขาจะถ่ายคลิปนะเนี่ยเขามาจอดเรียงกันเป็นตับเลยเดี๋ยวเขาจะถ่ายคลิปลงช่องเนยหอม168นะฮะ บางทีคนดูปุ๊บไปแล้วล่ะนะต้องเข้าใจเนาะ ไปแล้วแต่ว่ายังมีอีกเยอะนะเนี่ยพินิก้าอย่างเงี้ย กึ่งรถแม่บ้านนะก็มีนะฮะพินิก้าและเป็นพินิก้า One Touch ของ Bridgestone เนี่ยอย่างเงี้ย ล้อ16นะฮะสวยๆเนาะน่ารักน่ารักเนี่ย ล้อ16ขาตั้งคู่ด้วยปั่นนะ นี่นะฮะ พินิก้า One Touch นะก็คือบีบตรงนี้แล้วพับได้เลยนะ พับเดียวที่นี่ขายไม่แพงนะ 4-5,000 บาทไอ้คันนี้ปิกนิก้าคันนี้ไม่ใช่ One Touch แต่ว่าสวยนะ ถึงแม่บ้านสวยมากคันนี้ก็น่าใช้เลยมีไฟมีอะไรพร้อมเลย นะของ Bridgestone นะฮะ แบรนด์ดังอันนี้มิยาตะนะฮะ มิยาต้านะแล้วก็พานาเนี่ยคันนี้ก็พานาล้อ14 นิ้วนะฮะ พานาโซนิก นี่นะ อันนี้คือรถแปลกๆสวยๆนะใครสนใจเนาะ ก็คือว่าติดต่อได้เลยนะฮะ K-Bike168 นะฮะ 0928919659 นะฮะ 0928919659 นะฮะเบอร์โทรนะ แล้วก็มี Line add ไลน์ได้เลยนะฮะ @Kbike168 นะฮะ แล้วก็ยังมีแผนที่นะเดี๋ยวผมจะปักไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปเนาะ มาดูได้นะฮะ รถนี่อันนี้ก็120นะเป็น Giant นะแบรนด์ดังของไต้หวันนะฮะ Halfway Halfway คืออะไรครึ่งหนึ่ง half คือครึ่งครึ่งอะไรวะนี่ นะฮะเขามีนี่แขนเดียว เนี่ยตะเกียบหน้าข้างเดียวนี่ไม่มีแล้วก็ตะเกียบหลังก็ข้างเดียว นะฮะอ่ะแล้วมันดียังไง มันดีตอนพับนะฮะตอนพับเนี่ย ตอนพับ ล้อหน้ากับล้อหลังจะมาประกบกันเลยโดยมียางตัวนี้นะฮะ มันจะทำให้แคบมาก นะตอนพับเนี่ย จุดพับอยู่เนี้ยพับปุ๊บเนี่ย พับตรงเนี้ย นะฮะ มันจะทำให้ แคบตรงเนี้ย ช่วงล้อมันมาชิดกันแล้วจะแคบมากแคบมากก็สะดวกนะฮะมันก็สบายนะ สบายแล้วดูก้านเบรกก็สวยเนาะ เบรกอย่างดีเลยว่ะเนี่ยดูก้านเบรกนะดู นะเบรกก็สวยมากเนี่ย สมชื่อนะใจแอน นะของไต้หวันนะ แค่เฉพาะชุดเบรกนี้ผมว่าก็หลายพันแล้วล่ะเนี่ย คันนี้ราคาเท่าไหร่ลองติดต่อทางร้านดูนะฮะ ไม่น่าจะเกินหมื่นนะผมว่านะ แต่สภาพคันนี้ดีแล้วเกินเนี่ยเบรกหลังก็นิ่มนะ เขาทำให้ดีเนาะ ดูมันจับนะฮะ นี่นะ เป็น single speed นะหรือว่าเป็นเกียร์ดุมมันเนี่ย ใช่ single speed นะฮะ Giant Halfway single speed นะ แต่ไม่น่าหนักหรอก เนาะน่าใช้มีอันนี้ rack หลังให้ด้วยนะมี rack หลัง นี่ติด rack หลังใส่ของดูดิ เขาออกแบบมาเลยนะฮะให้ติด rack หลังได้ตรงนี้ เนาะ เราไปเปลี่ยน speed ได้นะไปเพิ่มเอา เนาะ ตรงนี้เขาดีมากเลยนะเนี่ย ตัวเนี่ย ไอตัวปิดอะไรนะล้อเนาะ สุดยอดจริง นี่นะฮะ halfway นะไอตัวที่พับเขาก็เป็นคล้ายๆ Brompton นะฮะหมุนตรงนี้ใช้วิธีหมุนตรงนี้เอาเนาะเนี่ย หมุนตรงนี้เอานะฮะ หมุนแล้วก็พับนะเป็นหมุนสลักเนี่ยตรงเนี้ย นะแล้วก็พับตรงนี้ได้ นี่นะฮะหมุนตรงนี้ออกมา แน่นนะแข็งแรง แข็งแรงมากนะฮะ นี่นะฮะก็คือ K-Bike 168นะใครสนใจจักรยานดีๆอย่างเงี้ยมาดูได้นะฮะ มีให้เลือกแบบโอ้เป็นร้อย วันนี้น่าจะเป็นร้อยคันนะไหม ร้านเนี้ย เปิดครับเปิดมาแล้วลูกค้ามาแล้วนะฮะ ถามแล้วร้านเปิดไหมนะ นี่นะฮะ เดี๋ยวไปดูอะไรนะเป็นพวก นี่นะขาไก่ก็มี เนี่ย Birdy นะฮะหลุยกานัวเนี่ย Birdy BD1 RM เนี่ย นี่นะฮะ ที่รถที่แบบว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยได้เห็นนะ อันนี้มีอะไรเนี่ย กันโซ่ตกมั้งหมุนกลับมาไว้ตรงนี้นะฮะ เนี่ย RM นะฮะของเยอรมันนะรถเนี่ย Birdy ฮะ นี่นะคันนี้ รุ่นใหม่เลยนะมีที่ใส่ขวดน้ำตรงนี้เลย เนี่ยข้างหน้าเลยนะฮะคันนี้เป็นหลุยกานัวนะ นี่ขาไก่เหมือนกันนะฮะ ขาไก่เนี่ยจะพับนะฮะเนี่ยปลดตรงนี้นะ แล้วก็พับตลบขึ้นมาอันนี้ก็ข้างหลังก็ปลดตรงเนี้ย มีที่ปลดตรงนี้นะฮะ เนี่ยแล้วก็ตลบมาเหมือนกัน นะ ไปดูวิธีการพับในเว็บไซต์ได้นะฮะตลบขึ้นมาแล้วก็พับ ง่ายด้วยนะฮะ เขาบอกว่าลุยมากตรงนี้มันไม่ใช่เป็นที่ตลบอย่างเดียวมันทำเป็นโช้คด้วย ทำหน้าที่เป็นโช้คนะเนี่ย เป็นโช้คด้วยตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นโช้คหลังด้วยลูกยางตรงเนี้ยเนี่ยนะ ให้ความนุ่มนวลเนาะ ปั่นดีนะผมเป็นรถในดวงใจของผมเลยแหละนะ RM นะ Birdy นะฮะ Birdy BD1 เนาะ นี่นะฮะแล้วก็มีมินิหมอบอีกเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมจะปักแผนที่ไว้ให้นะใครสนใจก็มาดูได้เลยนะฮะอยู่ที่ K-Bike 168นะฮะ อยู่ที่ธัญบุรีคลอง3นะ นี่นะฮะถนนตรงเนี้ย คลองธัญบุรีนะคลอง3ก็มาได้เลยรถแม่บ้านก็มีนะรถเสือหมอบก็มีนี่ ยิ่งคันนี้แบบโอ้โหอะไรไม่รู้นี่ สุดๆนะ เหมือน เฟรมกึ่งไทเทเนียมเลยนะแต่น่าจะเป็นโคโมแหละ ไม่ใช่ไทเทเนียมนะเพราะไทเทเนียมนี้ต้องแสน up นั่นเป็นเฟรมโคโมนะฮะแต่ว่าคาร์บอนหมดเลยตะเกียบหน้าเนี่ย ของ Ritchey นะฮะเนี่ย นะ stem คอแล้วก็แฮนด์หลักอานล้อคาร์บอนหมดเลยนะ คันนี้สุดๆนะฮะขับชุดขับ105เนาะ105 11 speed ด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 1 2 3 4 5 6 10 11 11 speed ด้วยตัวใหม่แล้วนะฮะจานหน้า2ใบเป็น groupset เลยนะ อ๋อแต่เบรกไม่ใช่นะฮะเบรกไม่ใช่เบรกเป็น SRAM นะฮะ แต่ว่า จานหน้าจานหลังเนาะ โอ้สุดยอด นะ ก็ติดตามชมคลิปผมไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ชมเรื่อยๆเนาะ นะ แต่จักรยานพับ Dahon นี่ถือว่าเยอะมากนะที่นี่